ตอนนี้ที่สหราชอาณาจักรนะครับกำลังมีประเด็นร้อนเรื่องอนาคตของ AI ที่เรียกได้ว่าเป็นศึกใหญ่เลยก็ว่าได้ คือมันแบ่งคนออกเป็นสองขั้วชัดเจนมากๆ ระหว่างฝั่งที่บอกว่า ความปลอดภัยต้องมาก่อน กับอีกฝั่งที่เน้นว่า นวัตกรรมนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วเรื่องทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันมีจุดเริ่มต้นมาจากตัวเลขตัวเดียวนี่แหละครับ 100 กว่า ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของความท้าทายครั้งใหญ่ต่ออนาคต AI ในอังกฤษเลยทีเดียว และนี่แหละครับที่มาของตัวเลขนั้น คือมีสมาชิกรัฐสภากว่า 100 คน จากหลายพรรคการเมืองเลยนะ ที่รวมตัวกันกดดันให้รัฐบาลต้องลงมือทำอะไรสักอย่างแบบด่วนจี๋เลย นี่ไม่ใช่แค่การออกมาแสดงความกังวลเฉยๆนะครับ แต่มันคือการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริง ๆ การเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการท้าชนนโยบายของรัฐบาลแบบตรงๆเลย มันทำให้เกิดคำถามใหญ่ขึ้นมาเลยว่า ตกลงแล้วแนวทางไหนกันแน่ที่มันใช่สำหรับเทคโนโลยีที่จะเข้ามาเปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาล ข้อเรียกร้องของพวกเขานี่คือชัดเจนมากครับ ตรงไปตรงมาเลย คือบอกว่าไอ้แนวทางแบบสมัครใจที่ใช้อยู่เนี่ย เลิกไปเลย แล้วเปลี่ยนมาออกกฎหมายที่มันบังคับใช้ได้จริง ๆ ทันที คือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือเปลี่ยนจากขอความร่วมมือนะครับ มาเป็นคุณต้องทำตามเท่านั้นเอง แล้วอะไรล่ะที่ทำให้คนกลุ่มใหญ่ขนาดนี้ต้องจริงจังถึงขั้นออกมากดดันรัฐบาลขนาดนั้น เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้มันคือความกลัวอะไรกันแน่ และนี่แหละครับคือแก่นของความกังวลทั้งหมด ความกลัวที่ว่าเทคโนโลยีที่เราอุตส่าห์สร้างขึ้นมากับมือเนี่ย วันหนึ่งมันอาจจะย้อนกลับมาเป็นภัยคุกคามต่อการมีอยู่ของพวกเราเอง ถ้าให้สรุปง่ายๆก็คือ พวกเขามองเห็นความเสี่ยงรอบด้านเลยครับ ตั้งแต่กลัวว่า AI มันจะเก่งเกินไปจนเราคุมไม่อยู่ ไปจนถึงผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ และที่สำคัญคือ พวกเขามองว่าการปล่อยให้บริษัทเทคโนโลยีมาให้คำสัญญาแบบลอยๆ กันเองเนี่ย มันไม่พอหรอกที่จะรับมือกับความเสี่ยงระดับนี้ได้ แต่แน่นอนครับ เหรียญมันก็ต้องมีสองด้านเสมอ ทีนี้เราลองมาฟังเหตุผลของฝั่งรัฐบาลกับภาคอุตสาหกรรมกันบ้าง ว่าทำไมพวกเขาถึงมองว่าการออกกฎหมายที่มันเข้มงวดเกินไป อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด นี่คือชื่อเรียกอย่างเป็นทางการของนโยบายรัฐบาลเขาแหละครับ อาจจะฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคไปสักหน่อยนะ แต่เชื่อเถอะว่าเบื้องหลังคำพูดเหล่านี้เนี่ย มันซ่อนปรัชญาการทำงานที่แตกต่างกันคนละขั้วเลย ถ้าจะให้แปลเป็นภาษาบ้านๆเลยนะ ก็คือแทนที่จะออกกฎหมายเบิ่มๆ ฉบับเดียวมาคุมทุกอย่าง รัฐบาลเขาเลือกที่จะสร้างเป็นเหมือนแนวทางหรือ guideline ที่มันยืดหยุ่นได้ ปรับไปตามแต่ละอุตสาหกรรม และ keyword สำคัญที่สุดเลยคือ ให้ทำตามความสมัครใจ เหตุผลหลักๆ ที่รัฐบาลเลือกทางนี้ก็เพราะว่าไม่อยากจะฆ่านวัตกรรมให้ตายคามือนะสิครับ คือเขากลัวว่าถ้าออกกฎที่มันเข้มงวดเกินไปเนี่ย อุตสาหกรรม AI ของประเทศที่กำลังโตวันโตคืน อาจจะสะดุดล้มหัวทิ่มไปเลยก็ได้ เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เลยกลายเป็นการชักเย่อทางนโยบายครั้งสำคัญเลยครับ เป็นการปะทะกันของสองวิสัยทัศน์ ที่มองอนาคตของ AI ไปคนละทิศคนละทางอย่างสิ้นเชิง โอ้โห ภาพมันชัดมากเลยครับ ฝั่งหนึ่งบอกต้องมีกฎหมายที่บังคับใช้ได้จริง และความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าไม่ได้สิ ต้องใช้แนวทางสมัครใจ เพื่อให้นวัตกรรมมันเดินหน้าต่อไปได้ แต่ประเด็นก็คือว่า เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ในอังกฤษนะครับ เพราะผลลัพธ์ของการต่อสู้ทางความคิดครั้งนี้เนี่ย อาจจะส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกเลยทีเดียว แล้วเดิมพันในเกมนี้มันใหญ่แค่ไหนกันล่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ากลุ่มผู้เรียกร้องเกิดชนะขึ้นมาเนี่ย มันจะเปลี่ยนทิศทางนโยบาย AI ของอังกฤษไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ มันอาจจะกลายเป็นต้นแบบให้ประเทศอื่น ๆ ทั่วโลก หันมาออกกฎที่เข้มขึ้นตามไปด้วยก็ได้ เพื่อเห็นภาพง่ายขึ้น เราลองเทียบกับเพื่อนบ้านอย่าง EU ดูครับ คือฝั่งอังกฤษตอนนี้ยังเน้นเรื่องความสมัครใจแล้วก็นวัตกรรมใช่ไหมครับ แต่ทางฝั่ง EU เนี่ยเขาไปไกลกว่านั้นแล้ว คือเลือกใช้กฎหมายที่บังคับใช้กันอย่างจริงจัง แถมยังมีการแบ่งระดับความเสี่ยงของ AI ชัดเจนด้วย คือสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าศึกครั้งนี้ที่อังกฤษจะจบลงยังไงนะครับ มันก็ได้สะท้อนให้เราเห็นถึงแนวโน้มของโลกที่ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ ว่าสำหรับเทคโนโลยีที่มันทรงพลังขนาดนี้ การปล่อยให้บริษัทต่างๆ คุมกันเองอาจจะไม่ใช่คำตอบที่เพียงพออีกต่อไปแล้ว สุดท้ายแล้ว ประเด็นทั้งหมดนี้ก็วนกลับมาที่คำถามที่สำคัญที่สุดครับ ว่าอนาคตของ AI เนี่ย ใครกันแน่ที่ควรจะเป็นคนตัดสิน ระหว่างกลุ่มคนที่อยากจะเหยียบเบรกเพื่อความปลอดภัย กับกลุ่มคนที่อยากจะเหยียบคันเร่งเพื่อพุ่งไปข้างหน้า นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ไม่ได้มีคำตอบแค่ในอังกฤษนะครับ แต่เป็นคำถามที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบครับ